สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดู มะนาวคาเวียร์อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ลักษณะใบของเขาก็จะ ยาวๆนะครับ ติดผลดีนะครับ ติดผล ได้ดี อันนี้ต้นยังไม่ใหญ่มาก เริ่มติดผลแล้ว อันนี้ยังไม่แก่นะครับ ผลจะสีเขียว เมื่อ นะครับแก่แล้ว เปลือกของเขานะครับ เมื่อใกล้สุกเนี่ย จะเป็นสีเหลืองคล้ายๆเลมอนเลยนะครับ สวยนะครับ ข้างในเป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวเด็ดออกมาให้ดู แล้วก็ มือเดียว นี่ นะครับ ข้างในเป็นสีขาวเม็ดใหญ่มากนะครับ เนี่ยเมื่อเทียบกับนิ้วโป้นี่นิ้วโป้ผม เล็กกว่าเลย นะครับ ลักษณะผลใหญ่ นะครับ สายพันธุ์นี้ก็คือสายพันธุ์ Green Crystal นะครับ Green Crystal ก็อันนี้ต้นนี้ก็ประมาณ เกือบปีนะครับ ติดลูกแล้ว หรือปีนิดๆเนี่ยจำไม่ได้ น่าจะปีนิดๆ ครับผม สีสวยนะครับ สีเปลือกของเขาสวย แล้วเม็ดข้างใน ขาวขาวใสเลย แล้วก็ กลิ่นหอมนะครับ กลิ่นหอมนะครับ โอเค วันนี้แนะนำสำหรับสายพันธุ์ Green Crystal นะครับ สวัสดีครับ